ภณณวัสน์และเจ้านางรวินนิภาสองนักแสดงนำจากภาพยนตร์ 4 ทรชนคนอันตราย ร่วมเชียร์และให้กำลังใจเยาวชนสถานพินิจในการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ต 3 ผู้บริหารคุณชายชัชชาย คุณเปรมิกา และคุณบอยพรเลิศ จากบริษัทสยามรวินจำกัด ในฐานะผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ 4 ทรชนคนอันตราย โดยมีผู้กำกับน้องอรุโณทัย พร้อมด้วยภณณวัสน์ นางเอกป้ายแดง น้องเจ้านางรวินนิภา หลินนุศลา ทอยนนทภัทร เล้งณัฐพล และตูมตามเชิญยิ้ม ไปร่วมเชียร์และให้กำลังใจน้องๆเยาวชนจากศูนย์ฝึกและสถานพินิจ 16 ทีม จากทั่วประเทศ ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา e-sport DJOP eSports Championship 2024 การแข่งขันเกม eFootball 2024 โดยมีพันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนิน อธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน พร้อมด้วยนางณลินนาถไกรนรา รองอธิบดีฝ่ายปฏิบัติการให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ
การที่ได้มาร่วมงานของ DJOP e-sport เนี่ยนะคะก็ทำ ในมุมของพี่ก่อนนะว่าทำให้เข้าใจว่า เกมเนี่ยก็สามารถเป็นกีฬาได้ซึ่งปัจจุบันนี้เราจะทราบอยู่แล้วว่าเขา กีฬาโอลิมปิกเนี่ยได้ใส่ เกม e-sport เนี่ยเข้าไปในการแข่งขันแล้วนะคะทีนี้เนี่ยการที่ทางกระทรวงได้นำเกมเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ
ทุกคนลองพูดถึงกิจการเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้น้องพลก่อนค่ะ
ครับผมก็ อย่างแรกเลยคือคนก็ เขาเรียกติดตามกีฬา e-sport อยู่แล้วแล้วก็รู้ว่า e-sport เนี่ยถูกบรรจุในกีฬาโอลิมปิกเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ คือเคยเห็นผ่านอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวแต่ไม่เคยมาเห็นบรรยากาศจริงๆว่าเวลาเขาจัดงานเนี่ยจัดอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยจนวันเนี้ยเป็นวันแรกที่ได้มาก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยคือมันเป็นระดับมืออาชีพระดับสามารถที่ทำเป็นอาชีพได้เลยที่ไม่ใช่แบบว่าคนอาจจะมองว่าเป็นแค่การเล่นเกมการที่ใช้เวลาว่างที่แบบเสียประโยชน์อะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันให้ประโยชน์มากกว่านั้นนะครับ ก็ให้ทั้งเรื่องของความมีระเบียบวินัยต่อตัวเองมีการรู้จักทำงานกันเป็นทีมมีการรู้แพ้รู้ชนะให้อภัยกันซึ่งมันคือกีฬาเนี่ยแหละครับผมก็ดีใจมากๆที่มาในวันนี้ครับ
น้องเจ้านางค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใหม่ๆ เพราะว่าหนูก็เคยได้ยินเรื่อง e-sport มาแล้วก็ได้มาดู ของจริงวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ
จริงๆเราเป็นผู้หญิงเนาะเรารู้สึกยังไงกับกีฬานี้
ก็รู้สึกเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับหนูด้วยเพราะว่าหนูเป็นคนที่ไม่ได้ติดตามอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลเลยแล้วได้มีโอกาสมาดูวันนี้ก็เป็นอะไรที่ใหม่มากๆค่ะ
เล้ง
ครับก็ผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับผมก็เคยเห็น e-sport ผ่านอินเทอร์เน็ตวันนี้ได้มาเห็นบรรยากาศจริงแล้วก็เออแปลกใหม่ดีแล้วก็ดีใจมากๆและอีกอย่างคือผมเป็นคนที่แบบแฟนพันธุ์แท้ฟุตบอลแล้วก็วอลเลย์บอลในแบบกีฬาไทยด้วยก็มาเห็นแบบในรูปแบบของ e-sport โอ้ก็คือแบบ ตื่นเต้นมากๆครับก็เป็นรูปเพิ่งเราเพิ่งจะมาเคยเห็นครั้งแรกครับก็
ค่ะ
นับว่าเป็นกีฬาที่แบบดีและก็สำคัญอีกหนึ่งอย่างของโอลิมปิกด้วยครับ
ค่ะ
ทอยคะ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานครับ ก็ เดี๋ยวนี้ก็การแข่งก็ไม่ได้มีแค่แบบว่าในสนามแล้วครับก็รู้สึกแปลกใหม่ดีครับที่แบบ มาเห็นน้องๆแบบสนุกเข้าร่วมแข่งขันกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เสริมค่ะเพราะว่าน้องทอยเป็นนักกีฬาบอลเป็นใช่ไหม
ใช่ครับเล่นฟุตบอลใช่
นักฟุตบอล ค่ะก็พออันนี้พอเราเขาเรียกเป็นนักกีฬาเราแข่งสนามจริงกับพอเรามาเห็นอย่างเงี้ยมีความรู้สึกต่างกันยังไงบ้างคะ
ก็ ต่างครับแบบว่ามันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเลยครับแบบว่า อันนี้ก็ไม่ต้องแบบว่าออกกำลังเยอะใช้แบบสมองใช้การสามัคคีกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็เรียกว่า ในกีฬาอันเนี้ยนะคะสามารถที่จะนำมาเป็นอาชีพเขาเรียกว่าเป็นอาชีพติดตัวเราไปได้ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาก็คือนักกีฬาอีสปอร์ตใช่ไหมคะหรือว่าจะเป็นนักพากย์เพราะเมื่อกี้เราเห็นนักพากย์ถูกไหมคะลูกแล้วก็ฝึกการเป็นกรรมการด้วยนะคะที่เราได้เข้าไปดูเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่อย่างที่น้องๆทั้งสี่ท่านบอกค่ะมันแปลกใหม่สำหรับเราจริงๆค่ะ
ใช่
อืมอันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทางด้านพลเองก็อาจจะมาหาข้อมูลเกี่ยวกับบทบาทต่อตัวเองในภาพยนตร์หรือเปล่าคะ
ก็ในบทบาทที่พลได้รับในเรื่องสี่ทรชนคนอันตรายนะครับก็ คือเป็นเด็กที่มาจากสถานพินิจนะครับผมก็คือต้องมองว่า
สถานพินิจ
background เป็นยังไงเนี่ยไม่สำคัญแต่สำคัญที่ว่าปัจจุบันนั้นน่ะเขาทำอะไรให้เกิดประโยชน์แล้วก็จะทำอย่างไรให้เขาเรียกว่าอนาคตของเขาเนี่ยมีแบบดูสดใสมากขึ้น
มันมีภาพหรืออะไรที่เป็นภาพจำของเด็กที่อยู่สถานพินิจแล้วออกไปแล้วเราต้องศึกษาตรงนั้นไหมคะ
ภาพจำคือเมื่อก่อนผมก็คิดว่าแบบคงอาจจะดูไม่ดีอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมมองว่า คือเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นใหม่จุดเริ่มต้นที่ดีที่จะก้าวไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็ได้เห็นบรรยากาศต่างๆได้เห็นงานวันนี้ก็ยิ่งรู้สึกว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับก้าวแรกที่จะก้าวไปในอนาคตที่ดีมากยิ่งกว่าเดิมครับ
จริงๆแล้วเคยมาไหมคะเคยไปเยี่ยมน้องๆหรือเปล่า
อ่า คือที่ผ่านมาผมเรียกได้ว่ายังไม่เคยครับผมแต่ก็อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
คิดว่าบทที่เราได้รับมันจะยากเกินไปไหมหรือว่าเราอาจจะต้องแบบ ทำการบ้านกับเด็กๆพวกนี้
คือแต่ละคนก็มีมุมมองที่ต่างกันอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่านสถานการณ์หรือผ่านเหตุการณ์ที่ต่างกันเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องวิเคราะห์ตัวละครที่เราได้รับเหมือนกันว่า เกิดอะไรขึ้นผ่านจุดไหนมาแล้วก็เราจะแสดงไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยครับผม
น้องเจ้านาคะแล้วก็อยู่วนเวียนในบทก็คือวนเวียนอยู่กับแหล่งอบายมุข ยังไงบ้างกับบทที่ได้
ก็ ก็ ตอบยังไงดีนะ <laughs> ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันค่ะในตัวบทนะคะเพราะว่าตัวละครที่หนูได้รับเนี่ยเป็นอะไรที่ห่างไกลจากความเป็นตัวหนูมากๆเลยแล้วหนูก็ทำการบ้านหนักมากแล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่คอยเป็นที่ปรึกษาให้หนูค่ะ
ทุกคนคะคิดว่ากีฬา
ครับ
e-sport มันมีสองด้านเนาะเพราะฉะนั้นเราจะทำให้อีกด้านหนึ่งที่เด็กไม่หลงไปอ่ะอยากจะบอกอะไรบ้าง
ครับ คือผมมองว่าe-sport มันคือการเล่นเกมใช่ไหมครับผมมองว่า
เออ
ถ้าเราตั้งเป้าหมายตัวเองให้ชัดเจนแล้วก็มีเป้าหมายที่แบบสำคัญจริงๆเนี่ยเราจะ มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจทำมันให้ดีมากกว่าที่การที่เราจะเล่นเกมเฉยๆโดยเปล่าประโยชน์ถ้าเรามองว่าเกมมันคือ e-sport เป็นกีฬาที่เราต้องฝึกฝนพัฒนามีวินัยไปกับมันเนี่ยผมมองว่ามันเกิดประโยชน์แน่นอนครับผม
มันจะมีอยู่คำหนึ่งสำหรับเด็กติดเกมเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันไม่มีคำนี้เกิดขึ้นกับเด็กๆที่รุ่นใหม่ยังไงบ้าง
ครับผมคือเมื่อก่อนนะผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าเอ้ยติดเกมเล่นเกมไม่มีประโยชน์นะฮะแต่สมัยเนี้ยคืออย่างที่บอกไปคือถ้ามีเป้าหมายชัดเจนติดเกมเนี่ยคือเรา จะต้องเปลี่ยนละเรียกว่าเป็นการฝึกซ้อมฝึกซ้อมแต่ต้องไม่ทิ้งหน้าที่สำคัญที่เรากำลังทำอยู่เป็นการ ทำกิจกรรมที่ควบคู่ไปกับหน้าที่หลักของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือแบ่งเวลาให้ดีๆแล้วก็มีเวลาฝึกซ้อมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะก้าวถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ได้ดี
อืมคนนะคะเล่นด้วยนี่ติดไหม
เมื่อก่อนติดเลยครับตอนเด็กๆก็คือติดเรียกได้ว่าไม่ใช่ e-sport ครับเรียกว่าติดเกมครับ
อ่า
อ่าฮะติดง่ายๆเลยติดเกมครับผมข้าวไม่กินอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
แต่ถ้าย้อนไปได้ ผมก็อาจจะมีเป้าหมายก็ได้ถ้าตอนนั้นมีกีฬา e-sport อะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบเป็นนักแข่งเกมอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มาเลยจุดนั้นมาแล้วก็ <laughs> ครับผมก็ให้น้อง
เราเลยจุดติดเกมมาได้ยังไง
เออใช่อยากรู้จัง
ๆเลยจุดติดเกมมาได้ยังไงเป็นน่าจะเป็นเรื่องของวัยด้วยครับเรามีหน้าที่ต่างๆที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นอย่างที่บอกไปเวลาเนี่ย คือเรามี24ชั่วโมงเท่ากันทุกคนถ้าเรา เอาเกมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งมากๆอะไรเงี้ยมันก็งานส่วนอื่นก็จะเสียไปด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบ่งเวลาดีๆครับผมแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ
สุดท้ายอยากให้ทุกคนฝากถึง น้องๆที่มาแข่งวันนี้ให้กำลังใจให้เชียร์หรือว่าฝากถึงน้องๆที่อยู่ในสถานพินิจว่าการใช้ชีวิตหลังจากนี้ที่ออกไปแล้วจะต้องเป็นยังไง เชิญแต่ละคนได้เลยค่ะ
อืม ผมก่อนเหรอครับครับผมก็ฝากถึงน้องๆทุกๆคนนะครับ อยากจะให้ทุกคน ทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็อะไรที่เกิดขึ้นหรือว่าพลาดไปแล้วเนี่ยอยากให้มองว่าเป็นบทเรียนแล้วกันเป็นบทเรียนที่จะมาปรับปรุงตัวเองในปัจจุบันแล้วก็ทำอนาคตให้ดีเชื่อว่าถ้าทุกคนมีเป้าหมายแล้วก็อยากจะทำอะไรที่ทุกคนชอบแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเนี่ยทุกคนสนับสนุนอยู่แล้วแล้วก็ ทำมัน ได้ดีแน่นอนถึงฝั่งและฝันแน่นอนครับผม
เจ้านางครับ
ค่ะก็อยากจะฝากถึงพี่ๆและน้องๆทุกคนนะคะว่า อดีตที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยเราก็ลืมนะคะแล้วก็เราเอาความผิดพลาดของเราหรือเอา error ของเราเนี่ยมาปรับนะคะแล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะแล้วก็ต้อนรับสิ่งดีๆในอนาคตข้างหน้าค่ะ
เล้งครับ
ก็อยากให้น้องๆและพี่นะครับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็สติสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่ก้าวพลาดมาก็ขอให้เป็นบทเรียนแล้วก็นำปรับมาพัฒนาให้เราอยู่สังคมอย่างมีความสุขแล้วก็เป็นบุคคลที่ดีต่อไปครับ
พลอยครับ
ครับก็อยากให้น้องๆใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับก็เก็บ เรื่องราวดีๆไว้อันไหนไม่ดีก็เก็บไว้เป็นบทเรียนครับ รักตัวเองให้มากๆรักครอบครัวแล้วก็ มีสติในการใช้ชีวิตครับ
ให้น้องปิดจบค่ะ
ขอเอาเป็นว่านะคะสรุปแล้ว ชีวิต ทุกคนสามารถที่จะผิดพลาดได้แต่เมื่อผิดแล้วเนี่ยให้เรารู้ว่าเราผิดพิจารณาว่าเราผิดพลาดจากอะไรแล้วก็พยายามอย่าให้มันต้องผิดซ้ำในที่เดิม แล้วก็รักตัวเองเหมือนอย่างที่น้องเขาบอกนะคะรักตัวเอง รักแบบไม่เอาเขาเรียกว่ารักแบบไม่เห็นแก่ตัว นะคะแล้วการที่ ให้มาเล่นกีฬา e-sport เนี่ยข้อดีของการเล่นกีฬาคืออะไรอย่างที่น้องพลพูดเสมอว่า1ตั้งเป้าหมาย2คือการฝึกการมีการทำงานร่วมกันการอยู่เป็นทีมเวิร์ก3คือการมีน้ำใจนักกีฬาอย่างที่น้องเจ้านางบอกนะคะแล้วก็สุดท้ายที่น้องทุกคนบอกเหมือนกันหมดคือ เรา เตรียมพร้อมกับชีวิตที่ดีที่เราอยู่ข้างหน้าค่ะ รักตัวเองนะคะ